Amazing Amazing เพื่อนๆ นี่ต้นไทรเกาหลี Natalie งดงามมาก นี่ต้นนี้ Natalie เด็ดใบทิ้งเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกาค่ะ ตอนนี้ก็ อายุได้ 1 เดือนแล้วหลังจากที่เด็ดใบนะ สวยงามมาก มันแดกสวยงาม มันแตกสวยงาม สีเขียวสดใสนะ Natalie เอาปุ๋ยใส่ก็คือปุ๋ยสูตร 16 นี่เองค่ะนะใส่ไป แต่ว่า ที่คิดว่าดีด้วยนะก็คือน้ำส้มควันไม้ที่เราฉีดฆ่า พวกเพลี้ยไปนะ มันก็เลยใบเขียวขจีแล้วก็สวยงามด้วยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคย Natalie ค่ะ วันนี้มารีวิวไทรเกาหลี หลังจาก 1 เดือนผ่านไป คลิป EP แรก EP 1 นะ ที่ Natalie ทำไปก็คือเด็ดใบออกให้หมด แล้วก็ให้มันงอกใหม่ค่ะนะ ก็เพื่อนๆเห็นดูได้เลยว่านี่ 1 เดือนผ่านไป โอ้โห มันออกใบใหม่เขียว เขียวชอุ่มเลยสวยงามมากนี่ ก็คือว่าไม่มีเพลี้ยเกาะแล้วเพื่อนๆ เพราะว่า ระหว่างที่ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมา Natalie ก็พยายามฉีดน้ำส้มควันไม้ค่ะ ใช้น้ำส้มควันไม้ผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็ฉีดทุก 2-3-4 วันอะไรเงี้ย มาอาทิตย์หลังนี้ไม่ได้ฉีดแล้วนะ แต่ก็ไม่เห็นมีเพลี้ยแล้วค่ะเพื่อนๆดูนะ ไม่มีเพลี้ยแล้วค่ะ แล้วก็มันงอกสวยงามมากๆ นี่เพื่อนๆ สุดๆนะ นี่คือรีวิวหลังจากการทำแล้วมันได้ผลจริงๆค่ะ แล้วก็ Natalie กำลังจะทำต้นต่อไปนะ อันนี้คือต้นที่2ที่ Natalie ตัดออกไปแล้วเด็ดออกไปแล้วได้ประมาณ 1 อาทิตย์ค่ะเพื่อนๆนะ อาทิตย์ที่2เนี่ยค่ะ แตกใบใหม่แล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าใครมีปัญหาเรื่อง เพลี้ยนะ เพลี้ยจุดๆที่เป็นคล้ายๆไข่อะไรอย่างเงี้ยนะ Natalie ก็ไม่รู้มันเรียกเพลี้ยอะไร แต่ว่ามันทำให้ใบไม่สวยอ่ะ เป็นจุดๆๆๆนี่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  เป็นจุดๆอย่างนี้เลยเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเป็นจุดๆอย่างนี้นี่ใบนี้นี่ยังหลงอยู่นี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราเด็ดออกให้หมดเลยเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย เด็ดแล้วใส่ถุงเอาไปทิ้งเลยเนี่ย มาใส่ทิ้ง Natalie ทิ้งใส่บ่อให้ปลากินไปเลย ทิ้งใส่บ่อไปเลยนะ อันนี้ก็คือว่าต้นที่2 Natalie ทำเพราะว่า2ต้นเนี่ยมันอยู่ใกล้กันค่ะเพื่อนๆ มันก็อาจจะลามปามมากินด้วยกันพอทำต้นนู้นดีแล้ว Natalie ก็เลยทำต้นนี้นี่กำลังจะแตกใบใหม่ค่ะ ยอดใหม่กำลังจะขึ้นนะ ก็ไม่ต้องเสียดายใบเก่าเลย เพราะว่ามันขึ้นแน่นอนแน่รีวิวให้เพื่อนๆดูนะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องนี้ก็ลองทำกันดูนะ ว่ามันได้ผลจริงๆค่ะ แล้วเราก็ได้ใบที่งดงามมาเหมือนเดิม ถ้ามันมีขึ้นมาอีกทีนี้ Natalie ก็ถ้าเรามีเวลาเอาใจใส่ดูแลนะเพื่อนๆเราก็เห็นปุ๊บเนี่ยเราก็เด็ดนะ อันนี้ Natalie เด็ดกลางคืนต้นนี้มันอาจจะยังมีหลงอยู่นะเนี่ยเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆฉีดไปเลยน้ำส้มควันไม้นะ น้ำส้มควันไม้ ฉีดฆ่าเพลี้ยค่ะ ฉีดแบบนี้เลย นี่ฉีดไปตามก้านมันด้วยนะคะนี่ ฉีดไปตามโคนมันด้วยค่ะ ฉีดให้ทั่วๆเลย ต้องฉีดให้ชุ่มๆเลยอะ Natalie ฉีดให้ชุ่มๆเลย นะน้ำส้มควันไม้ขวดหนึ่งไม่กี่สตางค์ไม่กี่บาทนะเพื่อนๆผสมน้ำแล้วก็ฉีด มันถูกแล้วก็ปลอดภัยด้วย นะเราฉีดเราก็ไม่ต้องกลัวสารอันตรายเข้าจมูกเราด้วยค่ะเพื่อนๆนะฉีดแบบนี้เลยค่ะ ใครจะจำตัวอย่างไปลองทำดูได้นะคะ ไม่ห่วงค่ะ มาแชร์ให้เพื่อนๆ ได้ทราบแล้วลองทำกันดูนะ โอเคแหละ นี่แหละรีวิวให้เพื่อนๆ เพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Natalie นะ นี่พระอาทิตย์ตกดินที่บ้าน Natalie ค่ะ ตกแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ